ลัคนาราศีมังกร หก เดือนนี้มีโชคลาภปังปุริเย่ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าโชคลาภนี้ไม่ได้หมายถึงการเสี่ยงโชคเสมอไปนะครับ ยังสื่อถึงการทำภารกิจและประสบความสำเร็จสมหวังได้ด้วยนะครับ ทำให้เรามีเงินมีทองร่ำรวยนั่นเองนะครับตรงนี้ และดาวโชคลาภครับของคนลัคนาราศีมังกรครับได้แก่ดาวอังคารนะครับ กล้าแข่งขยันให้ทายอังคารนะครับ เพราะฉะนั้นรู้ไว้เลยนะครับว่าโชคลาภเราจะเกิดจากการขยันลงมือทำทุ่มเทออกแรงสู้ลุยครับจะส่งเสริมให้มีโชคลาภมากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วดาวอังคารปีนี้โชคดีครับเดินดีทั้งปีเลยนะครับไม่มีพักองศาไม่มีถอยหลังครับเพราะนั้นจะโคจรเฉลี่ย สี่สิบห้า วันต่อราศีครับนับรวมๆกันแล้วได้ประมาณ หก เดือนเลยก็ว่าได้นะครับ และมาตกลงกันก่อนนะครับว่าคำพยากรณ์นี้เป็นการทายดาวจรเป็นภาพรวมนะครับแต่ให้แม่นยำการันตีตรงและชัดเจนนะครับต้องดูดาวพื้นดวงของท่านบวกดาวจรนะครับถ้าสนใจก็แอดไลน์จองคิวกันได้นะครับ และนี่ครับคือช่องของอาจารย์เกรทเทวานะครับและที่สำคัญก็คือ อยากให้คนที่มาดูนะครับเอาเวลาเกิดนะครับมาผูกดวงวางลัคนานะครับสถิตมังกรนี่จะแม่นมากเลยนะครับลัคนามังกร แต่ถ้าจำเวลาเกิดไม่ได้ครับเกิดในช่วงราศีมังกรก็มาฟังกันได้เช่นเดียวกันนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ แน่นอนครับดาวอังคารเจ้าเรือนโชคลาภนะครับ ไปสถิตราศีพฤษภครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนกุมภาพันธ์ถึงวันที่ สิบสี่ เมษายนนี่ก็คืออีกไม่กี่วันแล้วนะครับจะย้ายแล้วนะ นี่แหละครับอยู่ในเรือนปุตตะครับเพราะฉะนั้นโชคลาภนะครับจะได้มาจากบุตรบริวารนะครับลูกน้องคนอ่อนกว่าให้โชคถ้าเราจะเสี่ยงโชคเราก็ต้องไปซื้อกับคนที่อายุน้อยกว่าหรือให้ลูกบอกนะครับว่าเลขอะไรดีอ่าเราก็ไปเสี่ยงโชคจังหวะอย่างนี้ก็มีเกณฑ์จะถูกหรือฝากลูกฝากบริวารซื้อนะครับอันนี้ก็จะได้เหมือนกัน นะครับหรือบางครั้งเนี่ยก็ให้บริวารช่วยเหลือกิจการงานมากขึ้นครับก็จะมีมุมนะครับที่จะได้เงินได้ทองนะครับ เพราะดาว ราหูนะครับเจ้าเรือนกระดุมพระการเงินก็อยู่ตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับเพราะนั้นก็จะมีเกณฑ์ได้นะครับบางคนก็ได้ไปแล้วนะครับตรงนี้แต่เราบอกกันทั้งปีครับเพราะฉะนั้นเรามาดูกันต่อเลยครับว่าจะได้อีกทีช่วงไหนนะครับ นี่เลยครับดาวอังคารสถิตราศีกรกฎครับ ในวันที่สอง มิถุนาไปแล้วนะครับถึงวันที่ยี่สิบกรกฎาคมเลยนะครับตรงนี้เรียกว่าเดือนครึ่งก็ว่าได้นะครับตรงนี้ ดาวอังคารเจ้าเรือนลาภะไปสถิตอยู่ในเรือนปัตตานิครับ เรียกว่าปัตตานิคือแฟนคนรักหุ้นส่วนเพราะฉะนั้นถ้าเราจะได้นะครับต้องไปสัมพันธ์หรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับแฟนเรานะครับคนรักของเราหรือหุ้นส่วนทางธุรกิจนะครับเช่นทำธุรกิจร่วมกันช่วงนี้ก็จะได้เงินได้ทองพอสมควรนะครับหรือ เลขอายุแฟนออกอะไรอย่างนี้เลขรถแฟนออกหรือให้แฟนซื้อให้อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับจังหวะอย่างนี้ก็จะได้หรือแฟนบอกเลขมาแล้วเราไปซื้อด้วยกันอะไรแบบนี้นะครับแต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า ดาวอังคารโชคลาภตัวนี้ได้ตำแหน่งเป็นนิดครับ นิดเนี่ยมันหมายถึงการซิกแซกการแก้ปัญหานะครับถ้าจะได้มาแสดงว่าถ้าจะเล่นเลขครับต้องมีกลับหน้ากลับหลังดักหน้าดักหลังด้วยนะครับตรงนี้ผมเชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะพอทราบดีก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับถึงจะถูกหรือว่าต้องเล่นหลายๆเลขหน่อยต้องเผื่อหน่อยนะครับแล้วได้ก็มีมุมที่จะได้ไม่เยอะด้วยนะครับเพราะว่า เป็นนิดนิดแปลว่าน้อยครับไม่ได้เยอะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเสี่ยงมากก็ได้นะครับในช่วงเวลานี้นะครับ ต่อมาครับ ดาวอังคารครับ สถิตราศีกันนะครับในวันที่หกกันยาไปแล้วนะครับถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาเลยนะครับตรงนี้ เรียกว่าดาวโชคลาภนะครับไปอยู่ในเรือนสุภะแล้วครับสุภะนี่หมายถึงแดนไกลต่างประเทศความสำเร็จครับอันนี้ก็มีมุมจะถูกอีกเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ อ่าได้จากต่างประเทศก็ว่าได้นะครับ บางคนก็ไปเสี่ยงเกี่ยวกับต่างประเทศเลยนะก็มีนะครับรอบๆบ้านเรานะครับ หรือบางครั้งก็ ไปเข้าวัดทำบุญได้เลยนะครับอ่าแล้วก็ไปเสี่ยงโชคตรงนั้นก็มีมุมที่จะได้นะครับหรือหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ให้มาอะไรอย่างนี้แล้วเราไปติดต่อเจรจาพบปะผู้หลักผู้ใหญ่จะทำให้เราเกิดโชคลาภความสำเร็จได้งานได้เงินอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันบอกไปแล้วนะครับว่าไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นการเสี่ยงโชคอย่างเดียวเป็นหมายถึงการจังหวะเราดีๆครับในเรื่องของ โชคลาภมาสนับสนุนส่งเสริมแล้วตรงนี้ดาวอังคารได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงครับเพราะนั้นตอนนี้นะถ้าจะได้มาแล้วมันต้องเหนื่อยต้องมีการแข่งขันต้องออกแรงต้องต่อสู้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับแต่สุดท้ายแล้วเราจะได้นั่นเองนะครับตรงนี้เห็นไหมครับอย่างไรก็ยังได้อยู่นะครับเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับแต่ออกไปซื้อไกลๆหน่อยก็ยิ่งดีนะครับเช่นบ้านเราอยู่นี้ออกไปสักสิบยี่สิบโลหรือไปเดินทางไปต่างจังหวัดพอดีแล้วไปซื้อตรงนั้นก็ได้นะครับตรงนี้ก็จะดีมากนะครับ ต่อมาครับ ดาวอังคารสถิตราศีตุลครับยี่สิบเอ็ดตุลาไปแล้วถึงวันที่สี่นะครับเดือนธันวานะครับ อันนี้นะครับดาวโชคลาภอยู่ในเรือนการงานครับกัมมะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องบอกว่าได้ลาภจากการทำงานเป็นหลักก่อนนะครับตรงนี้เช่นทำยอดได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ได้เงินปันผลอะไรต่างๆนะครับ หรือถ้าจะมองไปในแง่ของการเสี่ยงโชคใช่ไหมครับก็ต้องไปซื้อแถวๆที่ทำงาน ฝากพื้นที่ทำงานซื้ออะไรอย่างนี้นะครับไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่ทำงานให้ดีอาจจะเห็นเลขเด็ดๆแถวๆนั้นนะครับก็นำไปซื้อก็มีโอกาสที่จะถูกได้นะครับหรือบางครั้งเนี่ยก็จะเป็นในแง่ของการทำมาหากินไปติดต่อไปเจรจาไปทำมาหา ไปทำมาค้าขายแล้วสรุปเขาเซเยสเซ็นสัญญาตกลงเซ็นน่ะได้เงินก็ได้เหมือนกันแต่ก็ต้องบอกครับว่าดาวโชคลาภเป็นปุปุปะปะหรือเป็นปากเกษตรนั่นเองนะครับตรงนี้ นั่นหมายความว่า จะได้เพียงครึ่งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจังหวะอย่างนี้นะครับควรจะทำงานเยอะๆครับขยันสู้ลุยไปเลยนะครับจากครึ่งหนึ่งก็จะกลายเป็นเต็มส่วนพอดีเห็นไหมเพราะเอาหลายๆส่วนมารวมๆกันเช่น ศูนย์จุดห้า บวก ศูนย์จุดห้า ได้เท่ากับหนึ่งเห็นไหมแต่ถ้าเราทำตามปกติเราจะได้แค่ ศูนย์จุดห้า หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราทำเป็นสองเท่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คูณสองก็เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับนี่คือเทคนิคในการบริหารชีวิตและดวงชะตานะครับนำไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับตรงนี้ นะแล้วก็ช่วงต่อมาครับเป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ และเป็นช่วงที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับตรงนี้ เพราะดาวอังคารโชคลาภสถิตราศีพิจิกเป็นเกษตราธิบดีแปลว่ามั่นคงแปลว่าเป็นของตัวเราเองนี่เราจะมีโชคลาภเป็นของตัวเราเองอยู่ถึงเมื่อไหร่ครับสี่ธันวาครับถึงสิบหกมกราปีหกห้าเลยนะครับเพราะนั้นอยู่กันไปข้ามปีเลยนะเพราะฉะนั้นนี่รู้ไว้เลยนะครับว่าปลายปีนี้จะโชคดีมากๆเลยก็ได้นะครับตรงนี้ แล้วดาวอังคารอยู่ตรงนี้นะครับจะได้มาจากอะไรบ้าง ก็แน่นอนครับเป็นเกษตราธิบดีแปลว่ามั่นคงใช่ไหมครับแปลว่าตัวเราเองก็คือเลขตัวเราเองก็ได้เลขวันเกิดเลขพศเกิดเลขอายุนะครับเลขที่เราชอบนะครับตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่า คุ้นชินมีเซนส์มีความรู้สึกอะไรกับ ตอนนั้นเนี่ยเราก็ซื้อเลขนั้นได้เลยนะครับ ก็จะมีการถูกหรืออย่างน้อยก็ต้องขยันให้มากๆเลยนะครับเพราะอังคารหมายถึงความขยันได้ตำแหน่งที่ดีนะครับโบนงโบนัสมีเกณฑ์จะออกในช่วงเวลานี้ด้วยนะครับเห็นไหมครับเป็นช่วงเวลาแห่งการได้เงินมีโชคมีลาภครับแล้วที่สำคัญนะครับดาวอังคารนะนอกจากเป็นเกษตราธิบดีแล้วยังได้ตำแหน่งเป็นเขาเรียกว่าเทวีโชคโฉลกเฉลาด้วย เทวีคืออะไรครับผู้หญิงผู้หญิงจะให้โชคดังนั้นเทคนิคก็คือถ้าจะเสี่ยงก็ต้องเสี่ยงกับผู้หญิงนะครับอ่าผู้หญิงจะช่วยได้นะครับตรงนี้ นะก็บอกไว้เลยนะครับซื้อกับผู้หญิงเป็นหลักนะครับผู้หญิงที่ดูลุกสู้ๆลุยๆหน่อยนะครับมีแผลเป็นตามตัวก็จะดีเพราะดาวอังคารเป็นดาวนักสู้ต้องมีแผลเป็นบ้างอยู่แล้วครับก็จะเพิ่มโอกาสในการที่จะเสี่ยงโชคถูกนะครับหรือบางครั้งเนี่ย ดาวโชคลาภได้สองตำแหน่งถูกไหมครับเกษตรและเทวีโชคมีเกณฑ์นะครับอาจจะถูกรางวัลสองเด้งก็ได้อะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหบอกเลยปลายปีนี้จะมีเกณฑ์ถูกได้เยอะมากเลยนะครับก็ไปประยุกต์ใช้ดูนะครับให้เหมาะกับตัวเราและก็ต้องบอกนะครับว่า อยู่ที่พื้นดวงด้วยนะครับถ้าพื้นดวงมีโชคก็ถึงจะถูกถ้าพื้นดวงไม่มีเนี่ยทายมาทั้งหมดเนี่ยก็ไม่ถูกเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับนะก็ต้องบอกให้ทราบตรงกันนะครับตรงนี้ แล้วถ้าท่านใดฟังแล้วนะครับถูกใจยังไม่ได้กดติดตามแนะนำกดติดตามตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งทั้งหมดนะครับตรงนี้เป็นรูปนี้ครับดีอย่างไรครับเพราะอาจารย์เกตเทวาเนี่ยจะเหมือนเป็นเลขาส่วนตัวของท่านคอยแนะนำช่องทางดีๆครับไปฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนแบบนี้เลยครับมีปัญหาบอกทางแก้บอกเทคนิคให้รอดก่อนได้นะครับตรงนี้เพราะนั้นกดติดตามได้เลยนะครับ และท่านใดที่ฟังแล้วนะครับสนใจอยากตรวจดวงเป็นการส่วนตัวนะครับยินดีนะครับเพราะเราจะดูหมดเลยนะครับไม่ว่าการเงินการงานความรักสุขภาพลูกบริวารนะครับศัตรูอุปสรรคการเดินทางครอบครัวบ้านรถที่ดินธุรกิจโชคลาภสีมงคลลายเซ็นทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกแน่นอนนะครับตรงนี้ เราจะหาทางออกให้ครับด้วยประสบการณ์กว่าสิบปีนะครับอย่างน้อยก็บอกช่วงเวลาที่ดีได้นะครับตรงนี้นะแล้วก็จะฝากไว้เลยนะครับว่าอย่าให้มีปัญหาแล้วมาดูนะครับเหมือนคนป่วยครับถ้าเป็นระยะสามระยะสี่แล้วนะครับพอมาดูเนี่ยจะรักษายากครับรักษาไม่หายนะครับแต่ถ้าเป็นระยะหนึ่งหรือมา check up เนี่ยก็จะป้องกันได้เลยแล้วก็ไม่เป็นได้เห็นไหมครับเหมือนกันครับถ้ามาดูดวงเนี่ยถ้าคุณอยู่ในภาวะปกติไม่ได้เป็นอะไรมาฟังเนี่ย ฟังเสร็จนะครับมาจองคิวดูดวงกันได้เลยนะครับเพราะว่าเราจะช่วยให้คุณเนี่ยมีเงินแสนเงินล้านหรือสมหวังความสำเร็จได้เลยนะครับด้วยค่าครูเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับคุณจะหาเงินอีกเป็นแสนเป็นล้านครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะครับตรงนี้สนใจก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับหรือ add ไลน์นะครับเพิ่มไปที่ แอทไซน์ เกรทเทวา หกห้า ตามนี้เลยนะครับแล้วก็แตะปุ่มเพิ่มเพื่อนเลยนะครับจะมีข้อความตอบรับนะครับเป็นกฎกติกาวิธีการดูดวงนะครับเราก็ไปอ่านให้ชัดเจนนะครับรายละเอียดถ้าเข้าใจตรงกันแล้วนะครับก็พิมพ์คำว่าจองคิวนะครับตรงนี้ แล้วก็บอกช่วงเวลาที่สะดวกมาก่อนก็ได้นะครับถ้าได้แอดมินก็จะจัดให้ถ้าไม่ได้จะบอกช่วงเวลาที่สะดวกกลับไปอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็มาดูดวงกันนะครับ และท่านใดนะครับที่อยากกระตุ้นยอดขายนะครับมีรายได้ประสบความสำเร็จและร่ำรวยครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยนะครับในการเชียร์สินค้าครับโดยรับออกงานอีเวนต์นะครับเพื่อเพิ่มรายได้และยอดขายนะครับจากภาพที่เห็นก็ขายดีมากเลยนะครับขายได้หลายสิบคันเลยก็ว่าได้นะครับและดูดวงวางแผนชีวิตด้วยกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับก็รับออกงานอีเวนต์ครับสนใจก็ติดต่อ ไลน์ ไอ ดี นี้ได้เลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับตรงนี้ และถ้าใครอยากรู้ลัคนานะครับเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีครับ ฝากไว้ใต้คลิปนี้เท่านั้นนะครับคอมเมนต์นะครับวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดแบบเป๊ะๆเท่านั้นนะครับและจังหวัดเกิดนะครับถ้าใคร เวลากว้างๆก็อาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับและสุดท้ายครับอย่าลืมกดติดตามและ เพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนครับมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับและพบกันครับอาจารย์เกรทเทวา